กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ก็อยู่หัวไฮ่ปลายนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนเช้ามื้อนี้ก็ถือว่าออกมาขุด อ่าฝังละคั่วพี่น้องเอ้ยเนาะออกมาฝังละคั่วสวนมันต้นหรือว่าสวนมันสำปะหลังคือเก่าพี่น้อง ที่แรกบ่าวต้าว่าคิดว่าย่านเพิ่นบ่ไหม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนเช้าเลยมันยังซุ่มน้ำหมอกอยู่เนาะ ย่านบ่ไหม้โอ้ยตีแต่บ่ขีดไฟใส่พี่น้อง ลุกวุ่นวุ่นครับปานยังโอ้ย เพราะว่า มันมันมันมีแต่เครือเนาะอ่ามันมีแต่เป็นไม้น้อยไม้เครือซื่อๆพี่น้อง มันบ่เป็นแบบไม้ใหญ่ไม้ทานนะนะเอ้ยเลยจุด อ่ามันแปลนไปก่อนมา ตัวใด มันเล็กๆน้อยๆแล้วก็เก็บเมื่อดังไฟไปเลย เก็บเมื่อลงเตามันก็คือสิบ่เป็นลงเตาดอกว่าตาว่า เบิ่งเนาะยังกองนี่บาด อ่าพอนี่แล้วก็ หาแนวมาปลูกใส่พี่น้องโอ้ยเนาะเป็น หมักทั่วหมักแตงยามนั่นโอ้ยคักแล้วแหล้วบาด เบิ่งอยู่นี่สิใหม่บ่อยู่นี่ มาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าเอ้า ใหม่ชับเนาะอยู่นี่ พุ่นแหละสวยๆจักหน่อย อ่าก็ออกไปเวียกไปงานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่ออกมา หัวอ่าออกมาสวนซะก่อน เพราะว่ายันฝนตก ตกมานี่ก็ เอาท่อนพันธุ์มาเสียบ มาปลูกใส่ ลองเบิ่งปีแรกพี่น้องเอ้ย อ่าจัก สิได้น้อยได้หลายเนาะถ้ารอรุ่นเบิ่งพี่น้อง ต้องถิวเลยพี่น้อง <laughs> ถิวให้เอ่อ ให้ลมมาไปซั่น โอ้อันนั้นเนาะดังโกโก้ขึ้นเลย ทหาร ไปต่อก็นี่บ่ไหม้พี่น้องเนาะ อุ้มนี่อยากไหม้ยากแน่ มันมีแต่ต่อ กับอ่าหมักมามุ้ยหรือหมักตุ้มแย่ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เก้ยโอ้ย อ่ะเอามาตรงนี้ โอ้ บริเหลือพี่น้องเอ้ย แบบมันหกนะ โอ้โห อ้าขึ้นแล้ว ผมมีกระป๋อมมาเนาะเนาะ ดอน ดอนปลามังตุ่มแย่พี่น้อง ตอนอ่าเพิ่นยังดิบนี่โก้ย อ้าโธ่ สุดแล้ว ปุ๊บ เอาบาทนี่ นี่ก็พอตัวนี้บาทนี่ เฮ้ย เจ็ด หวังว่าคือสิติด คือสิบ่ติดบ่หรือว่าจังใดบาท เอ้า มันห่างพี่น้องเนาะ ป่าไม้บ่ทีแน่ นั่นเนี่ยโอ้ยคักกว่ายังแล้วพุ่น ไม่เอาอ้าไปแล้ว อึบ ต้องหาในอ้อยต้องหาในอ้อย เออต้องเอาไปไม้อ้อย อืม อืม เอาไปไม้อ้อยก่อน วันนี้ ยังบ่ได้ถามทั้งบ่จิตบ่แสนเพิ่น อ่าสิพากันออกลุยทางใดเด้มื้อนี้ ละกลับอ่าเมื่อจะสวยๆจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิโทรถามกันพี่น้องเอ้ย บ่ใหม่นำเบิ่งเดี๋ยวตาสิหา ไปตอกมาใส่หลายๆก่อน นี่เด็ก ยันแต่พ่อหมักตุ่มแย่ พ่อหมักตุ่มแย่นี่ก็โอ้ยเอาแล้วเก่าย่าเก่าย่างอีกแล้ว มันห่างนะพี่น้องนี่ เป็นไม้บ่ที ได้มือละเล็กมือละหน่อย มือละ ลักสองลักก็เอาอ่ะ นี่ก็สิฟัง เล็กน้อยเนาะ ทิวก็บ่ ทิวก็บ่ลุกวะเด้ ที่ทิวนี่บ่ได้ทิวเองได้พี่น้องทิวให้ลมมา <laughs> เดี๋ยวก็ได้ที่ดู มันอีก ใบไม่ว่า มันเป็นเบิดนี่มันจัง มาเอาไม้มันสบายพี่น้อง โอ้ <laughs> ไม่อ้ามันเท่านั้นก็ได้ ลุกแล้วทางนั้นก็ เอาบาทนี่ บ่ได้เหลือบาทนี่ จัด แต่ว่าถ้า ช่วงแดดกล้าๆเลย มันที่มันสิเป็นเทาโพดพี่น้อง ที่บ่ได้ไหม้มัน แต่ว่านี่มันมีแต่ไม้เครือ <coughs> เอาอีกวันนี้ ไปขุดลักพี่น้อง โอ้ป้าเถอะ ชุดนับบัตร โกโก้ย เอาบาทนี่ เหลือบ่บาทนี่ เหลือบ่บาท ขึ้นแล้ว โอ้ย สาธุบ่ได้เหลือหยังบาทนี่พี่น้องเอ้ย ฮะ นั่นเป็ดเอิดเติดคักบาทหยังบาทนี่ เป็ดคักละบ่บาท โอ้ เพราะว่ามันเอาไม้ยากเนาะพี่น้อง ต้องจูดต้องเคี่ยว เขาเก็บไม้ยาก นี่ใครแน่ ยังอีก ยังอีกอุ้มทั้งนั้น นี่บ่พอจูดมัน เดี๋ยวว่าตาสิ เดี๋ยวว่าตาสิจูดตัวนี้อีกก่อน ตัวอุ้มเทิงนี่ ตัวอุ้มนี่บ่บ่พาเฮ็ดมัน ยันอยากได้สลามมันพี่น้องเนาะ อุ้มอ่าตุ้มแย่พี่น้องเอ้ยอาชา เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นสิว่าถิวยางบ่ตาว่ะ <laughs> ถิวถิวให้ไฟถิวให้ลมมาพี่น้อง <laughs> อ๋อน้องโอกขึ้นแล้วบัดเอ้า เหลือบ่ ถิวให้ลมมา กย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 ก เอาเหลือบ่บัดมาติดบ่อือมันลุกกลัวขึ้นแล้วอุ้ยหาขีดใส่เบิดนี่ <laughs> ไปไปมาเอาสิบ่ได้ขุดละขั้วอะไรมื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้จูดปลาดอนนี่แหละมื้อนี้อืมบานนี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วปบควันพอตาบาดฮ้อนละบาดแล้วต้องต้องจอบอ่ายามเช้าๆสิพี่น้องเพราะว่าตอนสวยๆมาแล้วแดดแดดมันกล้าเลยอ่าใบไม้เฮาสิอ่ารับไม้เฮาสิมุนพวนะแค่นี้หาไปตองก่อนอ่าบ่แม่นมากอ่าตุแย่หรือว่ามามุ้ยกัดแล้วบ่บาดคือคันๆพี่น้องคันแล้วคันแล้วสงสัยเด้อบาดขี่สิเบิดนี่เฮ้ยที่ได้บอกว่างูติดอยู่นอกบาด ยังลมอยู่พี่น้องเอ้ย ยังไรยังไรยังลม โอ้ย ควันไงง้อง โอ้ยลมแห้งพูด ลมแห้งพูด โอ้บ่ได้ มันมีผล มาเดี๋ยวสิขุดละคั่วก่อนพี่น้องเอ้ย จูดมือละหน่อยไปเนาะ มือละหน่อย มันก็หลายเดือบแล้ว ยังอุ้มนี่บัดนี่พี่น้อง โอ้ยอุ้มกกทันนี่ เฮ็ดอะไรเนาะอุ้มกกทันนี่เนาะ มีแต่หมากแง่ล้วนเลยเด้อพี่น้องเนาะอุ้มเนี่ย อ้าโธ่เบิ่งเบิ่งเอาตาหาวิธีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่คือ เจ้าพ่อมันเลยได้พี่น้องอยู่นี่ เก่าหยะเก่าหยางก็อยู่นี่แหละนี่ เจ้าพ่อตุ้มแย่เลย แย่หมามุ้ย เบิ่งเบิ่ง หาจังหวะเพิ่นก่อน ปิดตาอยู่บ่ ฮึบ อ่าโอ้นี่ นี่ ได้เรื่องได้เรื่องได้การ เราตาแต่งเอาไว้เลยกับไฟก่อน ลมเริ่มมาแล้วพี่น้อง สวยๆลมเริ่มมาแล้ว กินเลยกับไฟกันยาก เป็นยัง เฮ็ด เอาแล้วพี่น้อง เฮ้ย อย่ามอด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  อย่ามอดอย่ามอด ขึ้นไปขึ้นไป ต้องหา ก็อุ้ยปักแล้วพี่น้อง เจ็บ เอาบาด ลุกแห้งแล้ว เหลือบ่เหลือบ่บาดนี้ เดี๋ยวมาตัดเสียอุ้มมันเนาะ ต่อต่อไฟจี้ใช่ไหมก่อนพี่น้อง อ่า นี่ อุ้ม อุ้มกระทันพี่น้อง โอ้โอ้โอ้บาทนี่ โอ้ไป รวบเจ้าของบาทนี่รวบเจ้าของ เออ จะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้ารวบ จะเฝ้าไม้ พี่น้องขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อึบ แปะใช่นี่ แปะ อ่า ติดตัว กูกูฮอนละ เอาให้เพิ่นลามลงไป น่าสิใหม่อยู่ดอก เฮ้ย นี่ทางนั้นยังเหลือแต่ควัน เหลือแต่ควันถ้วยๆทางนั้น เดี๋ยวเนาะ มื้อนี้สิเอาแต่นี่ฮอดนี่พี่น้อง พูดไปมื้อละน้อย ให้มันแปลนแหน่จักหน่อยเลย อ่ามื้อหน้ามาตัดเอาพื้น มาไว้เผาถ่านแหน่ แล้วก็ไว้ดัง ใส่ซอยแหน่พี่น้อง ตัวนี้เด้อคือยังหกแท้ เบิ่ง จวดมันอีกก่อนน่าจักบะ ปึ๊บ ไอ้ตัวนี้ บ่มีใบตองอ้อยเลยยากยากเลยพี่น้อง ปึ๊บ อืม มีใบตองอ้อยเพิ่นแหน่จักหน่อย โอ้ บาดนี้คือสิติดละพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดกะทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อบาดนี้เด้อเนาะก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปหากว่าเนาะคลิปนี้เว้า ผิดพลาดประการใดก็ อ่าต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะหน้าตาบ่ทันช่วยได้พี่น้องเนาะ มาแต่เช้าๆพุ่น ก็สิได้ขุดละขั้วก่อนเนาะสิได้ฝังละขั้วก่อนจักลักจักใดจังสิได้กลับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้มันก็สิสวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องอ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย